เพียจัง50 เซนเนาะครับเนาะ อู้ถึกพี่น้องโอ้เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่เด้อลูกอยู่ อู้ อุ้ยหมด สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ มาหมายเก่าเวลาใหม่ครับ กะสิมานำเอาปลากายจนได้ครับพี่น้องโอ้ มาแล้วครับมันเริ่มขึ้นโชว์แล้ว ช่องนี้ มาเดี๋ยวเห็นแล้ว นะครับ ขอโอกาสแก้มือครับ มีโอกาสเธอเดียวครับพี่น้อง มันบ่ขึ้นหายใจครับ ตรงยิ่งวัดใจเลยครับ น้ำเลิกแห้ง น้ำประมาณเม็ดหนึ่งโมจักสีเพื่ออะไร สีเพื่อ มุมผมตอนนี้ประมาณ มุมผมต่ำกว่า45องศา ประมาณ30องศาครับ ที่เพื่อไว้จักเม็ดหนึ่ง เพื่อจัก50เซนเนาะครับเนาะ อู้ถึกพี่น้องโอ้เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่เด้อลูกอยู่ อู้ อุ้ยหมด พี่น้องเอาละครับบัดนี้อู้ถึกเถอะปาดอยู่เลยอุ้ยตึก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  เฮ้ยเฮ้ย มือถือก็สิตกบัดนี้ ไปเลยเดี๋ยว ที่จะไหนวะ กล้องก็บ่อยู่บัดนี้อู้ ถึกพี่น้อง อู้
เอาก็เสียงเอา
อู้ตื่นเต้นตัวเต้น ตัวแรกในชีวิตเลยครับนี่
ไปให้เอา
อู้ที่จะไหนบัดนี้
ยก
เออท้ายเนี่ย อู้ ตาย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 อู้ดึงมือบาดได้นี่ โอ้ยมือถือตกน้ำตายงานเขาคักกว่าเก่านี่ บ่ยัง ใกล้แล้วล่ะ อู้ย
ปลายังนี่
ปลาตองกรายครับ เฮ็ดจังไดวะ เดี๋ยวเถอะพี่น้อง
ตัวลงมาเอาในน้ำตัวเนาะ
มันดึงไปหลายไกลอยู่ครับ โอ้ย มึงตื่นเต้นครับ เอาละบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดกล้องก็บ่เห็นปลา เอาเดี๋ยวดึงมาก่อนเด้อ
ลงมาเอาในน้ำเขาทายไปหาอยู่
บ่จังมันไปใส่ครับพี่น้อง ลากไปประมาณ20 เมตรครับ เสือกหมด เสือกหมดสองสีอุ้ยโอ้ยเอา ดึงแห้งเถอะวะ
ตัวแห้ง
มือสิไหมนี่ พี่นะวะ
ลงมา
ฮะ
ถอดกางเกงเอาผ้าดึง
อู้ สิ
ถอดกางเกงถอดเสื้อแม่
บ่ได้ใส่ถุงมือครับ เป็นบ่าว่าทายแนวนอน อู้ อู้พี่น้องตึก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  อุ้ยอุ้ยอยากเห็นน้ำครับ พี่จะไหนวะเอา โอ้ยอย่าลวนเด้อ
อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ
มือถือกับเพิ่มมือถือบัด โอ้ยแมนบัดเฮ้ย มือถือสำคัญยังไง โอ้ยบ่ได้เอากล่องใส่หมวกมา เอามาท่านมานี่ อู้ เหลือ50 เส้นครับหัน ในการ
นี่แหละ มันสิบกองงาใหม่
โมโหเกาะกับในโลงเอาเลยครับ เอินมูมา
หุ่นมันหลากอยู่ใบบัวหุ่น
อู้หุ่นพี่น้อง
ใบบัวหุ่น
อยู่เด้ออยู่เด้อ
มันแต่ใบบัวสั้นดึดๆอยู่หุ่น
โอ้ โหพี่ปลาบัวครับพี่น้อง เขามาแล้ว10 เมตรครับ เสือกสีชมพู
ตามสีแนมเห็นเสือกแนมบ่เห็นเด้อ เห็นแต่ใบบัวสั้น
โอ้อยู่เด้อลูกอยู่ เจ้าที่เจ้าทางครับลูกลาขอ เนี่ยครับ โอ้ย อยู่เด้อลูกเอ้ย ถึกหยังเนาะ มันอยู่เล็กครับพี่น้องดำคือลืออยู่ พูด
เดี๋ยวให้แม่ดูซิจับตรงไหน
โอ้ย พูดพี่น้อง พูดอยู่ใบบัวพูด มาลูกลูกลูกง่ายๆครับ
มันเกาะมันสิบหลุดบ่
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ยอย่าดิ้นอีกเด้อ
อยู่งาบัว
นี่อะไรวะ
ถอดเสื้อกันยังวะ
ลงลงลง เอาเขาว่า กันพ่อปลาไงโอ้ย พ่อปลาไงเอาใส่เกือบครับ นี่พี่น้อง เกือบเขามีประโยชน์ครับ เอาสอดใส่เกือบเลยปล่อยลงน้ำเลยเขาสีลงน้ำมัน เพราะว่าน้ำบ่เลิกไปในดอกนี้ เนี่ยเห็นอยู่ เอา เอามาเนี่ย ได้วะ เดี๋ยวเอาปืนขึ้นไว้ก่อนครับใจเย็นครับ เพราะว่าปลาตองกายมันหนังเหนียว โอ้ย ให้อยู่นะครับ เอานี่ครับพี่น้อง เอาใส่เกลือไปแล้วครับดึงมาแล้ว10 เมตรเหลือ10 เมตร หุ้นของปลาบัวทั้งหุ่นครับพี่น้อง อยู่ได้ลูกเลย โอ้ยน้ำเปียกครับมือนี้ โอ้น้ำทนโอ้ยน้ำเท่านี้ครับพี่น้อง เม็ดนึงอ่ะยิ่งเพื่อมี พันอันนี้ไหม พันอันนี้ พันงาบัว พันการบัว
อืม
อู้ผู้ใดแว่นตาดำหนามาก งานเขาเลยบัดขึ้นเล็บแข็ง อู้ดึงสิมาบ่พี่น้อง เอา มาอยู่ครับ กาดอี มันอยู่ตัวเนาะ โอ้ยดีเด้ ตกใจหมดทางนะกลับมาไก่บด อุ้ยพี่น้อง
บังแสงเขา
โอ้ มาครับตัวแรกในชีวิตครับโอ้ย ตัวรักทะเลครับ มาเลยครับพี่น้อง เอาออกได้ ไป เฮ้ย เฮ้ยเปิดตาเลยเปิดตาปืนเลยครับ ตัวแรกในชีวิตของบักต้อยครับ เปิดตาแล้วครับ สุดยอด ปืน ช่างเบิ่มมิสเตอร์ซีเคซื้อมือสองเข้ามาครับ ประมาณ
3 โล
3 โล 4 โลเลยครับพี่น้อง สุดยอดมือบังบ่ เปิดตา ห้องเอาขวัญมาเด้อขวัญเอ้ย
เมียเฮียนเมียซานน้ำพ่อน้ำแม่
โอ้ยเข่าหางกันพี่น้อง เข่ากลางเสย เดี๋ยวมันดีด
อุ้ย มันหายใจ
มัดก้นใช่ไหม มันไปของอันนี้ ของอันนี้ ก้านบัว
มันเลยแห้ง
มันก็ติดเดี๋ยวดึงมาเลยแล้ว
อันลงไปก็เป็นแหนป่ะ
เอาจังไหนครับพี่น้อง
ขนาดว่ามันอันนี้แบนได้ดิ
มา
เนาะสันมันหน่อยๆนึง
คั นมันให้จังสีไล่นี่ไม่เห็นวะ คันมันให้ไล่นี่เขาเห็นจังสีมันยิงง่ายอยู่ครับ
มันก็กว้างแล้ว
แต่เมื่อนั้นผมเห็นแต่ไล่จังซี่นะองศามุมยิงมาได้นี่แคบแห้ง บางหันเห็นเลื่อยไปกดเลย โอ้ยเข่ากลางตัว
โอ้ยตุ้ยปิงหรือเปล่า
ใส่
ทั้งข้อน่ะ
คือใบแท้
มันพึบพับพึบพับตัวน้อย
สีแมนตัว
นี่ตีนผมจะตีนผมมาประกาศจับ
ไหนนะไม่เนี่ยมาเบิ่งเนี่ยมันปิ้งมาเลยเอาละ
ออกแล้วออกแล้ว
โอ้แมน
โอ้ย นั่นนั่นอยู่ในขาแล้วนั่น
เนี่ย ก็สิปลดลูกดอก โอ้ยบ่ปลดดอกมันเอาไปเนี่ย
ปิงปิงน้อย
ไหน
โอ้ยสิเขาไปได้ห้ำแล้วนั่น
โอ้แม่นมาไป
แม่นนั่นไตอยู่นั่น
ไหน
นะคะพานั่น
มือบ่แม่น ไปพี่น้อง ไปเอาไปลาปะตอง
ลำเหนียวลำเหนียว
เอา
ปลานี่เฮ็ดในตลาดอย่างเดียวบ่
อะไรนะ แกงเขียวหวานปลาตองกาย
แบกกันยังสิเท
ปลาโดน่ามันจังอันนี้ดีสีสันสวยงาม
ติด อยู่ครับ
หมดฝูงหมดกัด บางพอมันได้ปลามาค่ะ
ฮะ นี่ก็จังหวะเงาะป่า บ่าใบ
ปาดเอาขึ้นหนังสีจังหัวมันใหญ่